น้องๆอ่ะก็เลยอยากจะรู้ว่าคือก่อนมาเล่นด้วยกันรู้จักกันมาก่อนไหมอะไรไงฮะ
อืม
ไม่เคยเลยพี่แบบไม่เคยรู้จักกันเลยครับ
ไม่เคยรู้จักกันเลย
หรอ
ไม่เคยมี contact กันเลย
คือใช่คือ
เหรอ
มาเจอกันครั้งแรก เดี๋ยวพี่เล่าก่อนแล้วกัน
เล่าเลยเล่าเลย
อ่าพี่เล่าพี่เล่า
มาเจอกันครั้งแรกก็คือถ่ายตอนโปสเตอร์โปรโมทซีรีส์นะครับ ตอนเหนือพระราม ก็ตอนนั้นก็ผมก็ดู
อ่า
look เขาก็ดูแบบ
เป็นไง
เท่ๆ cool ๆ นิ่งๆ ดูแบบเฮ้ยทำไมหล่อจังวะ
เ
โอ้
คนนี้อะไรอย่างเงี้ย
ออ นี่คือครั้งแรกที่เจอเลยรู้สึกว่า
ครั้งแรกนะ
First
ทำไมหล่อ
นี่ครั้งแรกที่เจอก่อน
impression
จังวะ
อ่ะครั้งแรกก่อน ครั้งแรกให้น้องพูดก่อนว่าครั้งแรกที่เจอเป็นเป็นยังไง
อ่าฮะอ่าฮะ
คือคือด้วยความที่ว่าตอนตอนแรกอะครับที่สร้างโปรเจกต์นี้มาคือมันตอนแรกยังไม่มีเรื่องผมเลย
ครับอ่ะ
อืม
ยังไม่มีเรื่องที่สามครับแล้วผมก็เหมือนเป็นนักแสดงของสองเรื่องแรกแล้วทีเนี้ยเอ่อมันก็ถ่ายทำมาช่วงหนึ่งแล้วแล้วผมก็เลยถามเขาว่าแบบเออแล้วเรื่องที่สามมันมันไม่มีใครมาเล่นเลยเหรอเขาก็บอกว่าเออเดี๋ยวแกก็รู้อ่ะเริ่มตอนนั้นเริ่มสงสัยแล้วใครวะอย่างเงี้ยแบบ
อืม
เออ
ทีเนี้ยผมก็ถามเขาทุกวันนะว่าแบบใครอะพี่ใครจะเล่นแบบได้เล่นกับผมอย่างเงี้ยเขาก็ไม่บอกเลยเขาไม่บอกเลยครับ
ซึ่งเขาไม่ยอมบอก เออ
จนได้มาถึงวันที่แบบได้ถ่ายโปเอ่อ
โปสเตอร์
ถ่ายโปสเตอร์ด้วยกันจนถึงแบบหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงก่อนก่อนที่แบบจะถ่ายโปสเตอร์อะผมก็ยังไม่รู้นะว่าเขา
เดินเข้าประตู
ขนาดนั้น
เป็นใคร
จริงเหรอ
เลยเหรอ
ใช่
ทำไมถึงต้องเก็บเป็นความลับขนาดนั้น
เซอร์ไพรส์
ครับ
เซอร์ไพรส์เลยฮะ
ไม่รู้ดิพี่เขาว่า
<laughs> เซอร์ไพรส์ซ้อนเซอร์ไพรส์
เออ
<laughs> แล้วแบบด้วยความที่ว่าตอนตอนที่เราไปถ่ายเอ่อโปสเตอร์กันใช่ไหมพี่มันมันจะเป็นอ่าสตูยาวมันจะมี
อันนี้นานยังคะ
อ๋อ
ปีที่แล้วเลยครับ
เหรออ๋อเออ
อืม
มันจะเป็นแบบสตูยาวคือจะมีสองห้องก็คือห้องข้างหน้าห้องข้างหลังห้องข้างหน้าเป็นถ่ายถ่ายรูปแล้วห้องข้างหลังเป็นห้อง
เออ
makeup
อืม
ผมก็แบบวันนั้นก็คือมาสายอ่ะผมก็เลยแบบเอ้ยอยากอยากแบบเขาเรียกว่าอะไรอยากรีบเข้าไปแล้วแบบจะไปเจอพี่แบบพี่เขาไงผมก็
อ่าฮะ
อืม
เลยเดินเดินทะลุไปเลยไปทะลุตรง makeup ปั๊บแล้วผมก็เลยเดินไปถามพวกพี่เขาว่าพี่คนนี้เล่นคู่ผมคือใครอ่ะ
เออ
เออ
แล้วเขาบอกว่านั่นไงก็เดินผ่านมาแล้ว
อ่า
แล้วผมแบบอ่ะเดินผ่านใครวะเนี่ยเมื่อกี้
แย่งคน
<laughs>
<laughs> ยังแบบยังไม่รู้เลยอะขนาดเดินผ่านคู่ที่แบบตัวเองต้องเล่น
นี่ น้องมองข้ามผมไป
<laughs> ไม่ใช่อย่าง
คิดไม่ถึงไงคิดไม่
<laughs> คิดไม่ถึง
งั้นเออ
ถึง
คิดไม่ถึงจริง
คาดไม่ถึงแล้วกัน
ใช
เออ
เข็มขัดสั้นโอ
่
ๆเจ็บขาสั้นคาดไม่ถึง
เคครับ
เขาเขาเยอะนะ
<laughs> แหมกำกับสั้นเลยเดียวเออแล้วแล้ว
เออ ใช่
ice breaking ยังไงอะ
อ๋อ
ก็
ตอนเจอคือ
ทำความรู้จักกันยังไง
คือวันนั้นตอนถ่ายโปสเตอร์เสร็จน้องกลับขอนแก่นเลยนะครับก็ยังไม่มีการ
อืม อืม
เนี่ย
เวิร์กช็อปกันอย่างเป็นทางการก็
ใช่
อืม
เราก็เคยไลฟ์ ไอ จี ด้วยกัน
อ่าฮะ
นะครับ
ครับ
สองสามครั้งนะครับ
เออ
เป็นแบบเวิร์กช็อปทางออนไลน์กันอ่า
ทางออนไลน์กันเองอะแหละพี่
อ๋อทำกันเอง
เป็นการ ใช่ครับ
ใช่
อืม
ทำกันเองก่อน
ก็คือแบบตอนตอนที่เจอกันแรกๆก็ไม่ได้คุยกันเลยพี่คือถ่ายถ่ายเสร็จก็ได้คุยกันตอนถ่ายถ่าย
แป๊บเดียว
แล้วมันไม่เขินเหรอเวลา
รูปอะ
แล้วก็ไปกินข้าว
ถ่าย
โอ้ตอนแรกถ่าเขินด้วยเพราะว่าตอนแรกไม่รู้จักกันเลยพี่แบบคือจับคู่เสร็จปั๊บ
ด้วยกัน
เออเก่งมาก
ถ่ายด้วยกันเลย
ผมผมจะเล่าให้ฟังคือน้องอ่ะเป็นคนที่เขินผมมากเวลาเอ่อ
เออ เออ
eye contact กันอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเป็นคนที่แบบเอ้ยมองตาผมไม่ได้เลย
อ่าฮะ
หรอแล้วตอนนี้มองได้ยัง
เออ
มองได้แล้วครับดูครับ
ได้ได้เลยครับ
ไหนไหนลองดู
เออ
เฮ้ยได้อยู
ได้อ่ยู่ได้อยู่
ก็คือมีการเวิร์กช็อปกันเรียบร้อยแล้ว
อ่
ครับ
ก็เลยมีเอ่อปฏิสัมพันธ์ทางสายตากันเรียบร้อยแล้วนะครับ
า
เดี๋ยวเดี๋ยว
คุณชินกันแล้วคุณชินกันแต่เราก็
<laughs>
โอเค
ดูเป็นคนขี้แกล้งเหมือนกันนะ
ก็นิดหน่อยครับไม่
อืม
เป็นยังไงเออเออ
ขนาดนั้นครับไม่ขนาดนั้น
นิดหน่อยเขาเป็นคนแกล้งแต่มันแกล้งแบบแกล้งแบบออกแนวน่า
นิดหน่อย
น่าร
รักไงเป็น
เอ
ัก
แบบ
อเออ
เออแบบ
อืม
หยอกหยอกนิดหน่อย
น่ารักน่ารักเนาะทำให้เราแบบเป็นรู้สึกเป็นกันเอง
แล้ว ใช่มีปฏิสัมพันธ์นอกจากสายตาไหมฮะ
อ่า
<laughs>
<laughs> ปฏิสัมพันธ์ทางโซเชียลกันแล้วกัน
อ๋
เออ
อ่าโอเคนะครับ
อโอเคใช่ใช่
อ่า
อ๋อพี่แบมต้องการแค่นี้ใช่ไหมครับ
โอ้โห
ใช่ใช่
โอเคครับ
แล้วแต่แล้วแต่แล้วเอาต่อเลย
มีมีให้มากกว่านี้ไหมคะ
โอเคโอเค
เออมีให้มากกว่านี้ไหม
ดูท่าทาง
คำตอบ
อ่า
ความ
มันไม่ใช่นี่ไง
โอเคโอเค
คาดความคาดหวังเยอะอยู่นะนี่
คำตอบที่พี่แบมบอก
คาดหวังเยอะใช่ไหม
สี่พันกว่านะ
โอ้
มีมีมี
คะตอนนี้ที่ดู
โห
ให้มากกว่านี้นี่คือเราเริ่มประมูลการปฏิสัมพันธ์กันแล้วนะเรามาถึงจุดนี้แล้ว
พวกเราอยู่ เออเดี๋ยว